ท่านผู้ชมครับที่นครปฐมนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งยิงภรรยากับผู้ชายที่ไปอยู่ในห้องกับภรรยา
ค่ะ
จนบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะครับแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขากล่าวอ้างเนี่ยต้องรอฟังทางฝ่ายคนเจ็บด้วยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามวันนี้ครับ ที่อาคารพาณิชย์สามชั้นเปิดเป็นร้านขายของชำอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ท้องที่ของสภ.สามควายเผือกนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นห้องนอนห้องหนึ่งในอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะครับ นายจี้นะครับ หรือว่านายมะดารี ถูกยิงที่ใต้ราวนมทะลุออกหลังถากแก้ม ของนางสาว สิริธร ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันลักษณะแบบนี้นะครับ คนก่อเหตุชื่อว่านายอานนท์อายุห้าสิบเอ็ดปี เป็นสามีของนางสาวสิริธร ไม่ได้หนีไปไหนนะครับหลังจากยิงเขาแล้วรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนเก้ามม นายอานนท์อ้างว่า ขณะที่ขายของอยู่หน้าร้านมีลูกค้ามาเติมเงินโทรศัพท์มือถือ ก็เลยเดินไปเรียกภรรยาที่อยู่ในห้องนอนที่อยู่หลังร้าน แต่เคาะประตูห้องเท่าไหร่ภรรยาก็ไม่กลับอ่าไม่กลับไม่ยอมมาเปิดให้นะครับ เขารอนานจนผิดสังเกต ก็เลยพังประตูเข้าไปพบว่าภรรยาที่ไม่ยอมเปิดประตูให้เนี่ยอยู่ในห้องนอนกับนายจี้ ตอนนั้นบอกว่าโมโหมากก็เลยไปหยิบปืนมาแล้วถามภรรยาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ภรรยาก็ไม่ยอมตอบ
ค่ะ
ขณะนั้นนายจี้ก็กำลังจะหนีไปแอบในตู้เสื้อผ้า ด้วยความโมโหเขาก็เลยใช้ปืนยิงใส่นายจี้แล้วก็กระสุนนี้ก็เฉียดไปถูกภรรยาบาดเจ็บนะครับพอตั้งสติได้ก็เลยรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าร้านนะฮะ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุครับเป็นตึกแถวสองคูหาสามชั้น ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายของชำ ซึ่งวันนี้ปิดล็อกหมดนะครับ ได้เจอกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าถ้าจะเป็นฝ่ายของนายจี้นะผู้ชายที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ย เพิ่งมาทำงานในพื้นที่แถวนี้ได้ไม่นาน มาเช่าห้อง ของ ฝ่ายหญิงที่บาดเจ็บอยู่นี่แหละ นะแล้วก็ชอบดื่มเหล้า ชอบมาดื่มเหล้าแถวแถวข้างร้านขายของชำที่เกิดเหตุ ส่วนนายอานนท์คนแถวนี้เรียกว่าเฮียนนท์เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นที่รักของชาวบ้าน ภรรยานี่จะนิ่งๆเงียบๆทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันสามคน ช่วงหลัง ได้ข่าวว่าเขาก็มีปัญหากัน ก็ไม่รู้สาเหตุนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอเกิดเหตุนี้ขึ้นชาวบ้านบอกว่า แม้ว่าฝ่ายของเฮียนนท์จะผิดนะที่ไปยิงเขาเนี่ย แต่ก็สงสารเห็นใจ
ก็อยู่กันเหมือนมีความสุขดีอ่ะก็ไม่มีทะเลาะกันอะไรกัน เขาก็ไปซื้อของบ้านเขาเขาก็อยู่ตามปกติ คุยกันอะไรกันตามปกติ เขาไม่มีการทะเลาะอะไรกัน เขาก็มาซื้อของมากินเหล้าข้างบ้านเขาอะ ข้างบ้านเขากินทุกวันเขามาทุกวัน มานั่งกินกับ กับเพื่อนๆเขา ใช่เขาเจอกันแต่ว่าเขามากินเหล้าเขาเจอกันบ่อยอยู่แล้ว แต่เรื่องที่ว่าจะไปอยู่ด้วยกันอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนที่ห้องเช่าของในจี้คนเจ็บนะครับ เพื่อนข้างห้องบอกว่าในจี้นี่เขาทำงานให้กับทางฝ่ายหญิงที่บาดเจ็บอยู่หลายอย่างแต่ช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนว่าจะสนิทสนมกันมากขึ้น
ค่ะ
นะกระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็มีคนเห็นทั้งคู่เนี่ย ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วเอาเรื่องมาบอกฝ่ายเฮียนนท์ ที่เป็นสามีของฝ่ายหญิงว่าเออให้ดูภรรยาตัวเองหน่อยนะแต่เฮียนนท์เขาก็ไม่ค่อยเชื่อ
อืม
เขาก็ยังมั่นใจอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งมากกว่านี้ กระทั่งเช้าวันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นจนได้นะครับเพราะว่าเฮียนนท์เขาก็ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจขึ้นในบ้านตัวเองนะครับ
วันอาทิตย์อ่ะน่าจะเป็นวันอาทิตย์แหละเขาไปข้างนอกด้วยกัน ข้างนอกด้วยกันแล้วทีเนี้ย เขาเห็นลงรถ เห็นรถเขาก็เขาก็เลยคงจะบอกมั้งที่ถ้าว่า เขาเห็นว่าเจ๊ไปโรงแรมด้วยกัน เขาเขาก็เล่าแค่นี้แหละ แต่เราก็ฟังเฉยๆเนาะมันไม่ใช่เรื่องของเรา ผัวเขาคงจะจะนั่นอยู่แล้วแหละจะคอย สังเกตอยู่แล้วเนาะ เราก็ เรายังไม่เชื่อว่าตัวเองนั่นจะมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เลย เราก็นึกว่าเขาไม่ครั้งแรกเขาไม่สบายเราก็เลยว่าไม่กินข้าวเหรอเราก็ถามเขาเนาะแกจะไปทำงานไหมวันเนี้ย ก็ถามเขาเขาก็ไม่ตอบ เขาก็เดินออกไปก็นึกว่าเราไปซื้อของซื้ออะไร
สภ.สามควายเผือกแจ้งข้อหาฝ่ายของนายอานนท์คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับเพราะว่าเขาก็ยอมรับสารภาพ
ค่ะ
นะแต่ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงเป็นปืนลั่นระหว่างการยื้อยุดแถวหน้าตู้เสื้อผ้าก็ต้องไปสอบสวนขยายผลกันต่อไป
ค่ะ